ละครซิมเรื่องเมื่อแฟนผมเป็นแมว ตอนที่สาม จากความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่ทาเครุพานามิกลับมาที่บ้าน ก็เปิดหาประกาศแมวหายในเว็บ ก็ไม่มีใครที่มีแมวหายเหมือนนามิเลยสักตัว เขาจึงตัดสินใจจะเลี้ยงนามิเอาไว้ แถมยังตั้งชื่อให้ว่ามารุจัง ท่ามกลางเสียงคัดค้านของฮายาโตะ พี่ชายของทาเครุ เพราะฮายาโตะไม่ชอบแมว แถมนามิยังสั่งสอนฮายาโตะด้วยการไปอึไว้บนที่นอนของเขาอีก ฮายาโตะวิ่งไล่แมวนามิจนต้องหอบจนตัวโยน ฮายาโตะใจเย็นๆก่อนนะ นายตีมารุจังไป มารุจังก็ไม่รู้เรื่องหรอก ทาเครุ ถ้านายยังตามใจแมวบ้านั่น เดี๋ยวมันก็ได้ เฮ้ย ยังพูดไม่ทันขาดคำ ฮายาโตะก็เห็นแมวนามิกำลังฝนเล็บลงบนโซฟาตัวโปรดของเขา ไอ้แมวบ้า ไม่นะฮายาโตะ ช่างเป็นภาพที่คลึกครื้นตั้งแต่เช้าเลยทีเดียว หลังจากฮายาโตะที่พยายามสงบสติอารมณ์ลงได้ ก็กำลังหน้าบูดอยู่ที่โต๊ะอาหาร ฉันให้แม่บ้านมาทำความสะอาดห้องนายแล้วนะ เอานี่ อาหารเช้า ส่วนนี่ก็ของมารุจัง ทาเครุวางไข่ดาวทอดน้ำให้แมวนามิอย่างรู้ใจ เพราะนามิไม่ยอมกินอาหารเม็ดเลย แมวบ้าเลยกินอย่างกับคน ก็ฉันเป็นคนนะสิ พูดมากนะ เดี๋ยวก็เจอดีอีกหรอก <laughs> นามิพูดอย่างอารมณ์ดี ก่อนจะซัดไข่ดาวในจานเกลี้ยง ถึงแม้ปกติมื้อเช้าของเธอจะมากพิธีกว่านี้มากนัก แต่ไข่ดาวก็ยังดีกว่าอาหารเม็ดหน้าแหวะนั่นก็แล้วกัน วันนี้นายไม่ต้องไปทำงานเหรอ วันนี้ธนาคารหยุดชดเชย อ๋อ จริงสินะ สงสัยฉันจะอยู่บ้านมากไป ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย นายก็ออกไปเที่ยวบ้างสิ อยู่แต่บ้านไม่เบื่อบ้างหรือไง ก็ไม่รู้สิ ฉันไม่รู้จะออกไปไหนนี่นา เอ๊ะ ใครมาแต่เช้า ทาเครุออกไปเปิดประตู ก็เห็นซาโตริกำลังยืนยิ้มอยู่ อ้าว ซาริจัง เข้ามาก่อนสิ ซาโตริยิ้มกว้างก่อนจะเข้ามาในบ้าน สายตาที่ทาเครุมองซาโตริเต็มไปด้วยความอบอุ่นอ่อนโยน ซาโตริเป็นลูกสาวของเพื่อนแม่พวกเขา หลังจากที่พ่อกับแม่ทาเครุและฮายาโตะได้จากไปจากอุบัติเหตุ แม่ของซาโตริก็เข้ามาดูแลพวกเขา ทำให้พวกเขาสนิทสนมกับซาโตริด้วย ซาโตริรีบทรุดลงนั่งข้างๆฮายาโตะ พี่ฮายาโตะวันนี้หยุดใช่ไหม อืม ว้าย นั่นแมวเหรอคะ ไม่ต้องดีใจไปหรอก เพราะมันคงอยู่ไม่นาน อ้าว ทำไมล่ะคะ น่ารักออก ชื่อมารุจัง น่ารักไหม พี่เก็บมาได้ที่หน้าปากซอย คิดว่าคงหลงทางกลับบ้าน เลยลอยเจ้าของประกาศตามหา มารุจัง อย่ามาแตะฉันนะ ถอยไปให้ห่างเลย อุ้ยเล่นตัวด้วยฮะ ไม่ยอมให้จับเลย ไม่นะ ปกติก็ยอมให้เล่นด้วยนะ ลองลูบคางสิ ทาเครุบอกแบบนั้น แต่ไม่ว่าซาโตริจะพยายามยังไง แมวนามิก็ไม่ยอมให้จับ สงสัยจะเป็นตัวเมียนะ จริงเหรอ พี่ทาเครุก็เอาไปให้หมอตรวจสิ ปกติถ้าแมวมีเจ้าของจะมีชิปฝังอยู่แหละ ชิปเหรอ รู้ดีนะหล่อนน่ะ ทาเครุไม่ต้องไม่ฟัง ฉันไม่มีชิปอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันไม่อยากไปหาหมอ ดูท่ามารุจังคงไม่ชอบหมอแฮะ โวยวายใหญ่เลย เออ แล้วนี่ซาลิจัง ทานข้าวมาหรือยัง ยังเลยค่ะ กะว่าจะมาฝากท้องที่นี่ ได้ไหมนะ ได้สิ รอแป๊บหนึ่งนะ ทาเครุหายไปทำอาหารเช้าให้ซาโตริ ส่วนหญิงสาวก็กำลังมองฮายาโตะตาเชื่อม พี่ฮายาโตะทำอะไรอยู่คะ เช็คหุ้นในมือถือ งานที่ธนาคารเป็นยังไงบ้างคะ ก็เรื่อยๆ ฮายาโตะถามคำตอบคำ แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าซาโตริจะรำคาญ ในสายตาของนามิ เหมือนกำลังเห็นฉากละครรักสามเศร้าเราสามคนขึ้นมา ดูท่าทาเครุคงชอบเยรูมากคนนี้ ส่วนยายคนนี้ก็คงจะชอบฮายาโตะจอมขี้เก๊ก แต่ฮายาโตะเหมือนจะไม่ค่อยเล่นด้วย หรือไม่งั้นก็รู้ว่าน้องชายชอบเลยไม่ออกอาการ โอ๊ย ดูแล้วนึกว่าละครหลังข่าว แล้วเธอล่ะ เป็นอะไรในหนังเรื่องนี้ หรือจะเป็นแค่แมวประดับฉาก ไม่นะ เธอเองก็ต้องตามหารักแท้ แต่จะไปตามหาเนื้อคู่ได้ที่ไหนกันละทีนี้ ทาเครุแอบมองซาโตริด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย ก่อนที่เขาจะเอาอาหารเช้ามาให้เธอ อาหารมาแล้ว ว้าว น่ากินจัง ขอบคุณนะคะพี่ทาเครุ แล้ววันนี้ซาริจังก็หยุดเหรอ ใช่ค่ะ ก็เลยแวะมาเยี่ยม พี่ฮายาโตะเลิกจ้องมือถือได้แล้วค่ะ ทานข้าวกันเถอะ กินกันไปก่อนเลยนะ ฮายาโตะว่าพลางลุกออกไปคุยโทรศัพท์ พี่ฮายาโตะไม่เปลี่ยนเลยนะ ชีวิตมีแต่งาน ซาโตริเป็นห่วงจัง เหมือนพี่เขาจะผอมๆไปด้วย ใช่ไหมพี่ทาเครุ อืมฮายาโตะก็เป็นอย่างนั้นแหละ ซาริจังไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไม่ได้หรอกค่ะ งั้นเดี๋ยวซาโตริเอานมไปให้พี่ฮายาโตะดีกว่า ซาโตริก็ลุกไปอีกคน เลยเหลือแค่เพียงทาเครุกับแมวนามิ เฮ้ย นายเป็นผู้ชายที่น่าสงสารจังทาเครุ ถ้าฉันเป็นเยรูมาก ฉันคงเลือกนายมากกว่าไอ้ขี้เก๊กนั่น มารุจัง ปลอบใจฉันอยู่หรือไง ฉันไม่เป็นอะไรหรอก มานี่มาขอกอดหน่อยสิ ทาเครุอุ้มนามิมากอดมาหอม ยอมให้หนึ่งวันนะ ปลอบใจ รู้ไหมว่าคุณหนูตระกูลใหญ่อย่างฉัน ไม่ใช่จะให้ใครมากอดมาหอมง่ายๆหรอกนะ ดีจังที่มีมารุจังอยู่ด้วย อ้อ ของที่สั่งน่าจะมาแล้ว ทาเครุไปรับของมา ก่อนจะวางของเรียงรายไว้ให้นามิ ทั้งกระบะทรายของเล่นต่างๆของแมว ชอบไหมมารุจัง ใครจะไปชอบของพวกนี้ ฉันไม่ใช่แมวสักหน่อย แมวนามิหันหลังให้ยังไม่สนใจ ถ้าจะไม่ชอบแฮะ นายสั่งอะไรมาเยอะแยะเลยทาเครุกะจะเลี้ยงเจ้านั่นตลอดไปเลยนี่ไง ไม่ใช่เจ้านั่นนะพี่ไฮยาโตะ น้องเหมียวเป็นตัวเมียค่ะ รู้ได้ไง ก็น้องเหมียวไม่ชอบซาโตริ ตามสัญชาตญาณแล้วตัวเมียจะไม่ชอบตัวเมียไง จะยากอะไร แค่พลิกจับดูก็รู้แล้ว ไม่ว่าเปล่า ฮายาโตะยังทำท่าจะเข้ามาจับแมวนามิพลิกตัว อย่านะ โอ๊ย ฮายาโตะเลยได้แผลเป็นเป็นยันห้าแถวฝากไว้ที่แขน พี่ฮายาโตะ
ฮายาโตะ
ทั้งทาเครุและซาโตริร้องเสียงหลง ส่วนแมวนามิก็ไม่ได้สนใจแผลที่ตัวเองฝากเอาไว้ <laughs> ข้อดีของการเป็นแมวคือเล็บคมดีชะมัด สมน้ำหน้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สามแมวนามินี่ยังแสบเหมือนเดิม ส่วนฮายาโตะก็ได้ลอยแผลไปเต็มๆ ชาตินี้สองคนนี้จะญาติดีกันได้ไหมล่ะเนี่ย แล้วยังมีซาโตริโผล่มาอีก แล้วใครกันล่ะจะเป็นเนื้อคู่ของนามิ ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ กด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ม่อนด้วยนะ